เขาเป็นเหมือนพี่ใหญ่เลย Daytime Running Light เหมือนเจ้าตัว Everest เลยนะ ดูดิ โหมดลากจูง อ่า แล้วก็โหมด Slippery ถนนลื่นนั่นเองนะครับ หน้าจอก็จะเปลี่ยนสีไปตามโหมดด้วยนะ การ sync โฟร์ เอ ทันสมัยที่สุดที่ Ford มีนะตอนนี้แล้วนะครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Bas Fam Car อย่างเช่นเคยนะครับ และวันนี้มีรถมาลงใหม่อีก สอง คันนั่นเองนะครับ มีราคาค่าตัวสปอร์ตตัวนี้ครับอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นเองนะครับ มีออปชันอะไรที่น่าขายซึ่งผมห่างหายจากเขามาค่อนข้างนานมากตั้งแต่ Next Gen เอ็กซ์ แอล เอส เอยอะไรเอยเปิดตัวมาก็จะเป็นขายดีไปรุ่นนั้นไป แต่รุ่นสปอร์ตเนี่ยเป็นรุ่นที่ออปชันครบเหมือน Wildtrak นะครับอ่าเรามาดูว่าเขาน่าซื้อยังไงนะครับ นี่เลยอันดับแรกไฟหน้าเขาเป็นเหมือนพี่ใหญ่เลย Daytime Running Light เหมือนเจ้าตัว Everest เลยนะ ดูดิ ตัว C นะครับ ไฟเป็นนี่เห็นไหมไฟเป็น แอล อี ดี เหมือนกันนะครับ เออ ไม่แย่ กระจังหน้าเขาเป็นสีเทาดำคาดมาจนถึงสัญลักษณ์ฟอร์ดนั่นเองนะครับ และกระจกนี่กระจังหน้ายังเป็นฮันนี่โคมแบบรังผึ้งนะครับอ่าตัวนี้มี cruise control ให้นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นสีเงินแบบนี้อ่าเหมือนเหมือนเขาเรียกว่าใต้กัดแข็งนะแต่ไม่ใช่นะครับ แต่อันนี้เป็นกันชนหน้านะ นี่ความพิเศษของสปอร์ตตะขอลากจูงสองตัวเหมือนเจ้า Wildtrak เลยนะครับ มีมาให้พร้อมเพียบพร้อมเรียบร้อย และไม่พอเพียงเท่านั้นมาดูด้านข้างครับ ซีรีส์ยางกู๊ดเยียนะครับ เป็นขอบ สิบแปด เหมือนเจ้า Wildtrak เลย แล้วก็ขัดเงานี่เป็นไง Wildtrak นะเนี่ยโหเผลอๆสวยกว่าล้อ Wildtrak ด้วยนะ ผมบอกเลยเจ้าสปอร์ตตัวเนี้ยจับคู่เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้าเทอร์โบนะครับซิงเกิลเทอร์โบนั่นเองนะฮะจับคู่มาแบบขุมกำลังแน่นเต็มผมรักมากนะครับที่ผมบอกเลยผมเคยขับไปแบบช่วยงานนะครับ ช่วยงานเจ้านายอะไรเงี้ยแบบว่ารถ test drive เหยียบทีที่หัวติดเบาะเลยนะครับ ดีมากผมชอบมากนะครับ กระจกก็เป็นพับไฟฟ้านะตัวนี้ กุญแจก็เป็นแบบ central lock นะครับ keyless ปลดล็อกนี้ล็อกแบบนี้นะครับอ่าอย่าลืมนะ มาดูด้านในครับอ่าตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นั่นเองนะครับอ่าคันนี้นะครับนี่กระจกไฟฟ้าสี่บานมีมาให้เวลาสตาร์ทเหยียบเบรก engine start นี่ฮะเห็นไหมสตาร์ทแล้วง่ายมากนะครับมาพวงมาลัยกระชับสวยสีดำแล้วตรงนี้เป็นดำแบบดำ black gloss ด้วยนะครับอ่าสวยมากนะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า e-part นั่นเองนะครับอ่าเป็นไงเออนี่พี่เขาเรียกพี่คนกลางดีกว่า ผมใช้คำว่าพี่คนกลางดีกว่านะนี่เขามีโหมดการขับขี่มาให้สี่โหมดด้วยกันนะครับเดี๋ยวผมกดให้ดูเลย ไม่ต้องดูปุ่มละทุกคนอาจจะรู้ปุ่มไหน โหมด normal โหมด eco โหมดประหยัดนั่นเองนะครับ หรือว่าโหมดลากจูงอ่าแล้วก็โหมด slippery ถนนลื่นนั่นเองนะครับ หน้าจอก็จะเปลี่ยนสีไปตามโหมดด้วยนะ หน้าจอกลางเนี่ยดูดิ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูโหมดเขาเรียกว่าอะไรโหมดประหยัด ลิ้นพันเลยผมอ่าปึ๊บเห็นไหมหน้าจอเขาเปลี่ยนธีมเลยนะ ตามตามโหมดนะครับเอ้ยแจ๋วมากนะครับ นี่ตัวสปอร์ตนั่นเองนะครับ แต่ว่าเบาะของเขาก็ยังเป็นเบาะหนังนี่เป็นเบาะหนังด้วยมาจากโรงงานสลักคำว่าสปอร์ตเนี่ยดูอ่ะตรงนี้เลยนะ มองมองไม่เห็นหรอก อ่าเบาะมันแบบปรับอย่างนี้นะครับ manual นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าดิบ ดิบดี ผมชอบ ดิบดี หน้าจอเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สาย ระบบปฏิบัติการ Sync โฟร์ เอ ทันสมัยที่สุดที่ Ford มีนะตอนนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังของเจ้า Sport Ranger ตัวนี้กันเลยนะครับ อ่า มา เฮ้ย มือจับเขาแยกสีได้เห็นไหมรถสีดำมือจับเขาดำ เออ กิมมิคเล็กๆของเขานะครับ เรามาดูด้านหลังต่อครับ มีแอร์หลังมาให้ เฮ้ย สปอร์ตมีแอร์หลัง แล้วก็ช่องเสียบ power outlet นั่นเองนะครับ อ่า เบาะหลังก็ยังเป็นหนังมาให้ด้วยนะครับ ถือว่าครบถ้วนสมบูรณ์จริงๆสำหรับเจ้าสปอร์ตตัวนี้หล่อเท่มากนะครับ นี่มาดูด้านท้ายขอบแปดเห็นไหม สวยงามนะครับ แล้วก็อย่างเลยฝานี่ไฟท้ายเขาเป็น แอล อี ดี แล้วนะครับ ตัวสปอร์ตเห็นไหมเป็น แอล อี ดี แล้วนะครับ อ่าสัญลักษณ์โลโก้สปอร์ตเหมือนเจ้าเอเวอเรสต์สปอร์ตเลยไหมเป็นอะคริลิกตัวนูนขึ้นมานั่นเอง ปั๊มตาเรนเจอร์ใหญ่ๆเลย แล้วก็มีกล้องหลังมาให้ โอ้โหแจ๋วมากนะครับ เปิดฝาท้ายอย่างนี้ มีฝาท้ายผ่อนแรง เออ เป็นไง เบามาก เบาหวิวมากนะครับ ถ้าใครสนใจเจ้า Sport Ranger สี่คูณสอง ตัวนี้นะครับ สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ผมนะครับ ศูนย์ หก ห้า เก้า หก สอง สอง สี่ เจ็ด เก้า นะครับ ผมเป็นเซลล์ฟอร์ดอยู่ที่พระประแดงนั่นเองนะครับ มาถึงถามหาผมเลยเซลบาสเซลบาสฟอร์ดพระประแดงนะครับ อ่า ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่อง Bas fam car นะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ผมกับเจ้าสปอร์ตตัวนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ